同学们好，我叫彭老师。สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับเพิง老师นะคะ ในคลาสเรียนนี้เราจะเรียนกันเรื่อง เรียงขีดนั่นเองนะคะ เด็กๆอ่าเราจะเรียนเรียงขีดกันนะคะ好，今天我们来学习笔顺。อ่าในบทเรียนนี้เราจะเรียนขีดตัว ถูโต้ ถูโต้ ถูโต้แปลว่ามันฝรั่งนั่นเองนะคะเด็กๆ โดยเราจะเรียนเรียงขีดทีละคำนะคะเด็กๆ เราจะเริ่มจากตัวถูก่อนนะอ่าถูจากนั้นเราก็จะเรียงขีดต่อด้วยโต้นั่นเอง สองคำนี้รวมกัน ถูโต้แปลว่ามันฝรั่งนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เราไปเริ่มเรียนกันเลย เอาละค่ะเด็กๆคะ บทเรียนนี้นะคะ เด็กๆดูนะ เราชื่อมีรูปภาพมาให้นะคะ ตัวถูนั้นเขียนไม่ยากเลยอ่าเราเขียนยังไงคะเด็กๆ เรามาดูกันค่ะ เด็กๆคะ ตัวถูทั้งหมดจะมีสามเส้นนั่นเองอ่าโดยเส้นแรกเราจะเริ่มเขียนจาก อ่าเหิง เหิงอ่าเป็นขีดยาวแนวนอนแบบนี้นะ เหิง เส้นที่สอง ชู่ ชู่ อ่าขีดยาวตรงลงมาค่ะ และเส้นที่สาม เหิง เหิง อ่าเป็นยังไงคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทีนี้เราไปลองดูแบบเป็นวิดีโอกันดีกว่าค่ะเด็กๆ อ่าเรามาเริ่มดูกันเลยนะ แบบเป็นวิดีโอนะคะ เด็กๆดูนะ เหิง ชู่ เหิง อีกรอบหนึ่งนะคะ เด็กๆ เหิง ชู่ เหิง และรอบสุดท้าย เหิง ชู่ เหิง อ่า เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ง่ายไหมคะ ง่ายใช่ไหมล่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เราไปฝึกเขียนพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ เอาละค่ะเด็กๆคะ เตรียมมือของเด็กๆขึ้นมาเลย ยกนิ้วชี้ขึ้นมา เราจะเขียนไปพร้อมกันนะเด็กๆ พร้อมแล้วนะคะเด็กๆ เหิง ชู่ เหิง อีกรอบหนึ่งค่ะเด็กๆ เหิง ชู่ เหิง 再来一遍 อีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆ 横竖横อ่าเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆต้องเขียนสวยแน่ๆเลยอ่าเอาละค่ะเด็กๆคะตัวถูนั้นเสร็จแล้วนะตัวถูต่อไปเราจะไปดูตัวโต้กันค่ะเด็กๆอ่าโต้เขียนยังไงนะเรามาดูกันเลยโต้นะคะเด็กๆดูนะอันนี้คือเขียนเสร็จแล้วนะอ่าตัวโต้ทั้งหมดมีทั้งหมดเจ็ดเส้นหรือเจ็ดขีดนั่นเองอ่าเรามาดูขีดที่หนึ่งกันนะคะขีดที่หนึ่งเราจะเริ่มจากด้านบนก่อนนะเหิงเหิงขีดที่สองชู่ชู่ขีดที่สามเหิงเจ๋อเหิงเจ๋อขีดที่สี่เหิงเหิงขีดที่ห้าเตียนเตียนขีดที่หกเพียเพียและขีดที่เจ็ดเหิงเหิงอ่าเด็กๆคะเด็กๆขั้นตอนนี้นั่นนะนั่นเองขั้นตอนนี้นะคะง่ายๆเลยให้เราจำให้เราเขียนจากบนลงมาล่างสุดเลยบนสุดลงมาล่างสุดนั่นเองเด็กๆดูตามรูปภาพนะเห็นไหมเขาเขียนจากบนบนสุดลงมาล่างสุดนั่นเองทีนี้ค่ะเด็กๆเราไปดูในรูปแบบวิดีโอกันเลยดีกว่าค่ะอ่ามาแล้วเด็กๆตั้งใจดูนะคะมาค่ะเรามาเริ่มดูพร้อมกันเลย横竖横折横点撇横อ่าอีกรอบหนึ่งค่ะ横竖横折横点撇横และรอบสุดท้ายค่ะเด็กๆ横竖横折横点撇横อ่าเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆเร็วไปใช่ไหมคะอ่าถ้าเร็วไปถ้าอย่างนั้นเรามาฝึกเขียนพร้อมกันดีกว่าทีละตัวนะคะเด็กๆไปกันเลยค่ะเด็กๆยกนิ้วชี้ขึ้นมาเลยเตรียมตัวที่จะเขียนแล้วนะเราจะฝึกเขียนไปพร้อมกันนะคะเด็กๆเรามาเริ่มกันเลยค่ะ横竖横折横点撇横อ่าอีกรอบหนึ่งนะคะอีกรอบหนึ่งนะ横竖横折横点撇横อ่าอีกรอบนึงค่ะเด็กๆคะอีกรอบนึงนะ 横竖横折横点撇横อ่าเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆอ่าตัวนี้ก็ค่อนข้างยากนิดนึงอ่าแต่ยากไม่มากนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ ฝึกทบทวนเขียนกันด้วยนะ เอาละค่ะ ตัวถูและตัวโต้ของเราชื่อก็เขียนจบแล้วนะ เราไปดูใบงานกันดีกว่าค่ะเด็กๆอ่าเด็กๆคะ งานของเราชื่อก็คือสีจั่วนั่นเอง สีจั่วนะคะก็คือใบงานอ่าใบงานแผ่นนี้อ่าตัวแผ่นนี้ก็จะคือก็คือจะให้เด็กๆเขียนตัวถูและตัวโต้นะ ถูโต้อ่าถูโต้ให้เด็กๆเขียนสองคำนี้อ่าถูเริ่มจากอะไรก่อนคะเหิงชู่เหิงและตัวโต้เริ่มจากอะไรคะเหิงชู่เหิงเจ๋อเหิงเตียนเพียเหิงอ่าเด็กๆค่อยๆเขียนตามลำดับขีดนะนี่เราชื่อมีตัวอย่างมาให้แล้วนะคะ ตัวสีดำๆนี่คือตัวอย่างนะ หลังจากเด็กๆเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะอ่าในงานแผ่นนี้ก็จะเป็นเสียยี่เสียก็คือการฝึกเขียนนั่นเอง ต่อไปเราไปดูใบงานขว้าหญิงขว้ากันดีกว่าค่ะอ่านี่คือรูปร่างหน้าตาขว้าหญิงขว้านะเด็กๆขว้าหญิงขว้าก็คือให้เด็กๆทำไมคะระบายสีนั่นเองอ่าอ่าชูฟังสองคนนี้อ่ะพ่อครัวแม่ครัวสองคนนี้เขากำลังทำอาหารกันใช่ไหม他们在做饭ใช่ไหมคะอ่า他们在做饭แปลว่าพวกเขาเนี่ยกำลังทำอาหารกันอยู่นั่นเอง และนี่นะคะ อาหารต่างๆนะ อาหารต่างๆ หรือผลไม้ มีผิงกัวแอปเปิ้ลเซียงเจียว กล้วย หลีอ่าลูกสาลี่ หูเถาอ่า葡萄องุ่น 土豆土豆คือมันฝรั่ง 黄瓜คือแตงกวา 胡萝卜แครอท 西兰花บรอกโคลี 洋葱หัวหอม 西红柿อ่า西红柿คืออะไรคะ มะเขือเทศนั่นเองเอาละค่ะเด็กๆ เด็กๆก็ฝึกทบทวนเรียงขีดให้เยอะๆนะ ไม่งั้นเด็กๆจำไม่ได้นะ แล้วก็ตั้งใจทำงานเขียนเรียงขีดให้สวยงามนะคะ ให้ตรงตามรอยเส้นปะและระบายสีให้สวยงามนะคะเด็กๆ เอาละค่ะเด็กๆ บทเรียนนี้ของเราชื่อก็จบลงแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่นะคะเด็กๆ同学们再见，拜拜。